สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ก็พบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกนะคะหลังจากหวยออกค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าเราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ ลงเรือลำเดียวกันแล้วอย่าทอดทิ้งกันค่ะ สาวดำไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้ง เอฟ ซี ทุกคนค่ะพยายามดิ้นรนนะคะเพื่อที่จะหาตัวเลข มาฝากแฟนคลับนะคะแต่สาวดำไม่ได้ไปตามติดกับ ช่องนั้นช่องนี้หรือตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ไปนะคะ เมื่อคืนนี้ พ่อปู่ ก็ได้ บอก สาวดำให้สาวดำบอกกับ เอฟ ซี ของสาวดำทุกท่าน นี่คืออพ่อปู่ท่านบอกนะคะแล้วสาวดำก็จะต้องทำตามที่พ่อปู่บอกอย่างเคร่งครัด เพราะว่าท่านเคยพูดไว้แล้วนะคะว่า จะให้ และให้ถูก ด้วยลูกเอ๋ยท่านพูดอย่างนี้ค่ะ ก็หมายความว่า ตัวเลขนะคะก็คือ จะมีแค่ตัวเลข ไม่เกิน ห้าคลิป นะคะ สาวดำก็ได้รับคำ บอก คำกล่าว จากพ่อปู่นะคะท่านบอก ให้ลงคลิปเฉพาะคลิปของพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะ แล้วก็คลิป ปู่โอเล่ หมายถึงตัวเลขนะคะ แล้วก็ปู่องค์อาจย่าดอกไม้เป็นสามนะคะ แล้วก็ ปู่เกี้ยงน้องหนามเตยเป็นสี่นะคะ แล้วก็เป็นคลิป ที่แม่ย่าที่อยู่กับสาวดำนะคะที่ท่านที่ท่านบอกนะคะ แต่ถ้างวดไหนท่านไม่มากระซิบบอกสาวดำก็จะไม่มี นะคะ ก็เอาตามนั้นนะคะตามที่ท่านบอกแม้แต่ความฝันของสาวดำนะคะ ท่านบอกว่าทุกอย่าง ที่พ่อปู่พูดนี้เป็นความจริง สาวดำก็ไม่ทราบนะคะว่าเลขจะออก ไหมเลขจะเข้าไหมนะคะ ค่ะก็ไม่ทราบแต่สาวดำก็พูดให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังตามที่ท่านบอกเพราะท่านเคยให้สาวดำมาสามตัวตรงอ๋อขอโทษแต่ท่านให้มาแปดศูนย์สามแต่มันออกสาอาศูนย์ศูนย์สามแปดนะคะ และท่านก็เคยให้หนึ่งห้าตรงๆหนึ่งเก้าตรงๆหมายถึงเลขของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะตั้งแต่สาวดำ อ่านู่นแหละค่ะตั้งแต่สาวดำ อยู่กับพ่อปู่มาน่ะนะคะ อ่าตั้งแต่นู่นละค่ะมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คงจะทราบกันดีนะคะ ทีนี้สาวดำพูดแบบนี้ไม่ได้สาวดำไม่ได้พูดเองนะคะ พูดตามที่พ่อปู่ท่านพูดแล้วสาวดำก็มาพูดให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังนะคะ จ้ะ คือ ไม่ใช่ว่าจะ เอาของคนนั้นคนนี้มามามานั่นได้นะคะไม่ไม่ได้ค่ะ ไม่ไม่ได้นะคะก็ขอเรียนนะคะทุกคนทุกคนทราบ เอาเป็นนั้นว่า คือท่านให้มาถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก นะคะก็สาวดำก็ต้องทำตามที่พ่อปู่ท่านบอกนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีแค่สอง สามคลิปเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ท่านให้แล้วแต่พ่อปู่ท่านบอกนะคะ สาวดำก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะในฐานะที่เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะคะ สะใจแล้วไหม พี่ชายบายใจแล้วเฮ้อผู้หญิงบ้านนานาเสือ พี่เอ๋ยหลอกกันทำไร น้องอุตส่าห์นี้ตามพี่เข้าสู่กรุงไกล ความรักต้องพังสลายเพราะพี่ชายมีลูกมีเมีย เสียใจจังหู ที่สาวดำให้ท่านได้ฟังเพลงนะคะเพราะพ่อปู่ท่านบอกว่า ปีนี้ท่านจะอนุญาตให้สาวดำ ร้องเพลง ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ท่านอนุญาตให้สาวดำร้องเพลงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ พ่อปู่ศรีสุโธและเกี่ยวกับ ตัวสาวดำนะคะซึ่งสาวดำนั้น พบที่ผ่านมานั้นเป็นลูกสาวท่าน นะคะสาวดำ เป็น ลูกสาวพ่อปู่หลายภพหลายชาตินะคะแล้วก็ สาวดำท่านได้บอกชื่อ สาวดำนะคะว่าเมื่อพบที่สาวดำเป็นลูกสาวท่านเป็นเป็นนาค สาวดำมีชื่อว่า เพชรมณีรัตน์ นะคะ นาคน้อย ชื่อเพชรมณีรัตน์ ซึ่งสาวดำเคยไปหา หมอดูหมอหมอโจ้ แต่สาวดำนั้นสาวดำนั้นก็ยังเป็นสาวสำน้อยอยู่นะคะไม่รู้จักพญานาค นะคะไม่รู้จักเรื่องราวประวัติของพ่อปู่ศรีสุโธสาวดำไม่รู้เรื่องค่ะตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสัก สิบ สิบสี่สิบห้าปีค่ะ จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ซึ่งหมอโจได้ทำนายทายทักไว้ สาวดำก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะสาวดำไม่รู้เรื่องของพญานาค นะคะ และแล้ววันนั้นก็มาถึงคือวันวันนั้นที่สาวดำได้ไปเจอกับพระน้องพระหลาน พ่อปู่ลงประทับร่างท่านบอกสาวดำ ท่านบอกว่าถ้าไม่เชื่อพ่อ พ่อจะให้ลูกเลขสามตัวให้ลูกมาเอา ให้มาคนเดียวไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาหลายคนคือให้มากับคนขับนั่นแหละค่ะแต่ว่าตัวสาวดำเนี่ยคือคนเดียว ซึ่งก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงสาวดำซึ่งมีคลิปเป็นหลักฐานทุกประการค่ะ และแล้วท่านก็ให้มาก็สามตัวจริงๆ จากนั้นมาสาวดำก็ได้เชื่อท่านและทำทำตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นมา นี่คือความเป็นมาของสาวดำค่ะแต่ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริง เอฟ ซี ที่ติดตามสาวดำมาตลอดก็จะทราบเรื่องของสาวดำที่เป็นนาคีน้อย เป็นลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธก็คงจะทราบเรื่องดีค่ะ และเมื่อคืนนี้ ท่านก็มาหาพระน้องเมื่อเช้านี้พระน้อง ฉันเช้าเสร็จท่านก็ถึงบอกนะคะ ว่าพ่อปู่ศรีสุโธให้สาวดำ ร้องเพลงเกี่ยวกับ พ่อปู่ศรีสุโธ สองเพลงค่ะ ซึ่งเพลงนั้น ท่านจะ ท่านบอกว่าเมื่อถึงวันเวลาท่านจะบอกว่าให้สาวดำ ไปค่ะ ท่านบอกให้สาวดำไปที่คำชะโนดในเดือนกันยา ให้ไปจุดธูปให้ไปกราบไปบอกพ่อก็หมายถึงไปบอกพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วท่าน ก็จะเป็นคนบอกเนื้อเพลง ให้สาวดำร้องเองท่านบอกอย่างนั้นหมายความว่า ท่านก็จะมา เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ มาอ่า คือคือคือเข้ามาอยู่ในตัวสาวดำเนี่ยแล้วจะให้สาวดำนี่จดจดเนื้อเพลงค่ะ จดเนื้อเพลงอ่ะถ้าพูดตามภาษาบ้านเราก็คือท่านจะ ลง คือท่านก็จะลงลงร่างสาวดำนะคะแล้วให้สาวแล้วแล้วให้สาวดำเขียนเป็นเพลงออกมาเลยค่ะ เมื่อท่าน เมื่อท่าน อ่า เมื่อเมื่อสาวดำเขียนเพลงเสร็จ ท่านก็จะออกท่านก็จะออกจากร่างไปประมาณนี้นะคะหมายความว่าคือสาวดำ อ่า พูดอ้อมค้อมไม่เป็นนะคะคือพูดชัดเจนแบบนี้แหละค่ะคือท่านจะให้ไปวันไหนแต่ท่านบอกแล้วว่าจะให้ไปภายในเดือนกันยา นะคะท่านบอกอย่างนั้นค่ะซึ่งสาวดำก็เลยมาคิดถึงหมอโจขึ้นมาว่าหมอโจเคยทำนายทายทักชีวิตสาวดำตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าปี ว่าสาวดำนี่เป็น เชื้อสายนาคเป็นลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธชื่อเพชรมณีรัตน์ สาวดำก็เลยมาดูในใบคำการ์ด ใบใบคำการ์ด ของหมอโจที่เขียนให้ ตั้งแต่ ตั้งแต่สาวดำยังไม่ได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้สาวดำก็กำลังจะไปหาหมอโจค่ะ จะไปหาหมอโจค่ะว่าที่หมอโจดูไว้ อยู่ในใบใบคีย์การ์ดที่สาวดำที่ท่านจดไว้ให้ค่ะ อยู่อยู่กับหมอโจมีค่ะ เพราะว่าเป็นท่านจะเขียนเต็มเล่มไว้เลยว่าของใครไปไหนคะท่านท่านทำนายทายทักไว้และ คำทำนายนี้สาวดำก็ลืมไปแล้วค่ะตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าปีจนตอนนี้ก็หกสิบห้าปี นะคะ เดือนมีนานี่ก็เดือนมีเดือนมีนามีนานี่ก็หกสิบหกค่ะ โอ้นี่สาวดำถึงได้มาเล่าให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังว่าเรื่องเราเป็นมาอย่างนี้ นะคะสำหรับคนที่ติดตามชีวิตสาวดำ นะคะคนเรากว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ไม่รู้ว่าเราไปเป็นอะไรบ้าง กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์ ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะคะ แต่ก็ประเสริฐเป็นบางคนเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ สาวดำก็เลยมาคุยกับ เอฟ ซี ของสาวดำคือเราเล่าสู่กันฟัง ในอดีตชาติผ่านมาไม่รู้ว่าสาวดำหรือท่านบางคนก็อาจจะได้เคยเป็นพี่เป็นน้องกันกับสาวดำ บางคนก็อาจก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรมาบ้างค่ะอาจจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ช้างม้า นะคะอาจจะเป็น พญานาคอาจจะเป็นช้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านจำได้ไหมคะที่สาวดำเล่าให้ท่านฟังตั้งแต่ สาวดำอายุ สี่ห้าขวบ สี่ขวบห้าขวบ ที่เจ้าแม่กวนอิม ท่านใส่ชุดเขียวสวยมาก สวยหยดย้อยหยาบเยิ้มที่ท่านทำมือ ทำมือเหมือนกับพระแม่กวนอิมอ่ะแล้วเอานิ้วชี้มาแตะที่หน้าผากสาวดำแล้วบอกว่าให้รักษาศีลน่ะท่านจำได้ไหมคะที่สาวดำเล่าให้ท่านฟังอ่ะ แล้วสาวดำก็ไม่รู้จักว่า คือใครไม่รู้จักพระแม่กวนอิมด้วยซ้ำแต่ที่พูดให้ท่านฟังนี่คือตอนที่ท่านลงมาสาวดำอายุแค่สี่ห้าขวบเนี่ย นะคะ แล้วแล้วทุกวันนี้ถึงมารู้ว่าท่านที่ลงมาหาสาวดำนั่นคือพระแม่อุมาเทวี นะคะ แล้วท่านก็มาแตะแต่ก่อนสาวดำก็ไม่มีไฟค่ะ แล้วท่านมาแต้มไว้ เมื่อก่อนของหายนี่สาวดำ สาวดำจะรู้เลยว่าของอยู่ที่ไหน พอดีก็มาลักเงินแม่ เป็นหัวหน้าสาวดำเป็นหัวหน้านักกีฬาอยู่โรงเรียนปสาม ลักเงินแม่ห้าบาท ท่านก็ท่านก็ไม่มาให้สาวดำเห็นอีกเลย อันที่จริงแล้วสาวดำสาวดำเนี่ยจะมีสามีไม่ได้เลยนะคะมีสามีไม่ได้ค่ะแต่รักษาศีล เกี่ยวข้องกันไหม ทุกวันนี้ถึงได้ทราบค่ะแต่ก่อนก็ไม่ทราบนะคะนี่คือมีอะไรในใจก็เล่าให้ลูกๆฟังหรือให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังว่านี่คือชีวิตความเป็นมาของสาวดำนะคะ แล้วก็แต่จิตใจใฝ่ฝันไปทางธรรมะมาตั้งแต่เด็กทำบุญมาตั้งแต่เด็กเข้าวัดตั้งแต่เด็ก และมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีจิตใจสงสารสงสารทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็น หมูเห็ดเป็ดไก่ นะคะสงสารหมด นะคะ ให้ให้อะไรใครสาวดำก็ไม่เคยหวังผลตอบแทนอันนี้คือเล่าให้ท่านฟังตามตามตรงนะคะ แล้วทีนี้สาเหตุที่เล่ามาอย่างนี้หลายๆท่านก็เคยได้ฟังสาวดำพูดเกินๆมาเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสาวดำพูดก็ไม่ต้องฟังนะคะแต่สาวดำก็อยากจะคุยกับ เอฟ ซี ของสาวดำคนที่ชอบ ให้สาวดำเล่าความจริง เป็นมาของตัวเองให้ฟังเพราะว่าสาวดำจะเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็พ่อปู่ศรีสุโธ ท่านบอกกับ พระน้องเมื่อคืนนี้ นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ก็มาเล่าให้สาวดำฟังหลังที่จากจากท่านฉันเช้าแล้ว พร้อมกับพร้อมกับคนงานแปดคนนะคะ ที่จะมาอ่าไอ ทำเอาดินเอาเอาดินขึ้นมา รอบรอบกระท่อมศาลานั้นแล้วก็พากันตีตอกตอกให้มันแน่นแน่นแน่นรอบศาลานะคะ รอบกระท่อมศาลานะคะ ท่านบอกว่า ไม่ต้องเอาเลขเอาอะไรที่ไหน ให้แฟนคลับงงหรอกลูกเอ๋ย ถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก อย่าไปเอามาหลายคลิป ท่านอนุญาตให้เอาลงไม่เกินห้า คือห้าคนนะคะ อ่าเอาเดี๋ยวสาวดำพูดเอ่อ สาวดำพูดงงนะคะก็หมายความว่า หนึ่งของพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยค่ะ สองของพ่อปู่โอเล่สามปู่องค์อาจญาดอกไม้สี่ปู่เกี้ยงน้องน้ำเตยอย่างเงี้ยค่ะ ห้าอาจจะเป็นแม่แม่แม่ แม่สมุทรปราการหรือเปล่านะคะแต่สาวดำไม่ทราบ นะคะแต่ท่านบอกว่าให้ลงคลิปให้น้อยที่สุด ไม่ให้แฟนคลับงง นะคะ จ้า ถ้าหากว่า เอฟ ซี คนไหนอยากจะไปดูช่องไหนๆก็ไม่ทุกคนมีสิทธิ์ไปได้ทั้งนั้นแต่สาวดำเล่าให้ท่านฟังตามที่พ่อปู่บอกนะคะให้เอาลง ไม่เกินห้าคลิป คือไม่เกินห้าคนอ่ะไม่เกินห้า ห้าคนห้าตัวเลข <laughs> สาวดำก็งงเองนะเนี่ย <laughs> นะคะ อ่ะก็ก็จะทำตามนั้นขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าใจในสาวดำพูดจ้า